รู้เปล่า โรคแอนแทรกกับสิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ คนไทยรู้จักกันในชื่อโรคกาลี หรือไข้เลือดดำ ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธชีวภาพเพื่อโจมตีในสหรัฐอเมริกาในปี 2001 เชื้อโรคที่ทนทาน เชื้อแอนแทรกมีความทนทานสูงต่อสภาพแวดล้อมที่รุนแรง สปอร์สามารถมีชีวิตอยู่ในดินได้นานหลายสิบปี ไม่ใช่โรคติดต่อระหว่างคนสู่คนโดยตรง การติดเชื้อแอนแทรกส่วนใหญ่เกิดจากการสัมผัสกับสัตว์ป่วยหรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่ปนเปื้อนเชื้อ การแพร่เชื้อจากคนสู่คนโดยตรงนั้น พบได้ยากมาก รูปแบบการติดเชื้อที่หลากหลาย แอนแทรกสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ 3 ทางหลักคือ ทางผิวหนังทางเดินหายใจและทางเดินอาหาร การติดเชื้อที่ระบบทางเดินหายใจจะรุนแรงที่สุด ปัจจุบันมีวัคซีนป้องกันโรคแอนแทรกสำหรับมนุษย์ แต่โดยทั่วไปจะฉีดให้กับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในการสัมผัสเชื้อ